สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะ แล้วก็วันนี้ทุกคนผมไม่ได้ไปหาใครแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็จะมานอนป่าทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวด้วยนะทุกคนก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าละผมว่าจะหาที่พักที่มันติดน้ำนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ข้างน้ำเลย ผมว่าจะ เดินเลาะไปฝั่งนี้นะ หาดูแต่ผมดูในดงไผ่แบบนี้น่าจะพอหาได้อยู่นะผูกเปอะไรแบบนี้นะนะ โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคนแต่ ผมว่าเมื่อก่อนน่าจะมีคนมาสร้างที่พักตรงนี้นะเห็นไหม เห็นปะเห็นปะ ที่พักตรงนี้นะแต่น่าจะโดนไฟไหม้ไปละ จุดนี้เลยแหละ แต่ผมไม่ไปดีกว่าไปหาที่อื่นเนาะ นี่ตรงนี้ก็ติดน้ำเลยแถวๆนี้ก็พูดถึงก็หาได้นะ แต่ผมจะลองหาดูก่อนเผื่อถ้าหาไม่ได้ก็มาแถวๆนี้ก็ได้ เพราะแถวนี้เออแถวนี้ก็ได้นะโล่งด้วยเนี่ยเห็นไหม บริเวณนี้ก็ได้นะจุดนี้ จะลองเดินดูก่อน โอ้ทุกคนตรงนี้มีทางด้วยเหรอ ไปไหนวะ น่าจะมีคนเดินประจำอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวค่อยเดินหาที่แบบ ห่างๆผู้คนดีกว่าเดี๋ยวเขามาเจอเราอะไรแบบนั้นนะนะ เป็นทางเลยนะ ลองขึ้นหาดู แต่ขึ้นเขาไกลๆนี่ไม่เอานะทุกคนนะ ลงมาตักน้ำอะไรนี่ลำบากเลยแหละ แต่ป่าไผ่แบบนี้ใช่ไหม มันจะมีพวกสัตว์นะทุกคนอย่างเช่นแบบเก้งกับหมูป่านะมีเยอะ เยอะเลยแหละผมบอกได้เลย เพราะว่า หากินหน่อไม้นะเป็นหน้าหน่อไม้ด้วย นี่ทุกคนผมจะบอกนี่มันไม่ใช่หลุมอะไรนะมันเป็น เขาเรียกว่านะเตาถ่าน เตาถ่านนะทุกคน สมัยก่อนนะมันจะเป็นแบบ พวกที่แบบว่า เมื่อก่อนนะพ่อผมเคยเล่าเพราะว่าในป่านี่มีแบบเตาถ่านเยอะมากนะเพราะว่าเขาตัดไม้ในป่าใช่ไหมเขาก็เผากันในป่าเลยทุกคน ตัดไม้ในป่ามาเผาแล้วก็ทำฟืนเอาไปขายที่หมู่บ้านนะ นี่แหละ เป็นก็เหมือนการทำงานอะแต่แค่ มันถ้าผู้มาเจอหรือว่าตำรวจทหารเจอนะก็ อาจจะผิดกฎหมายนะงานพวกนี้เพราะว่าตัดไม้กันในป่าเลย แต่นี้น่าจะหลายปีแล้วทุกคนน่าจะเข้าสิบปีแล้ว เพราะว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะแต่นี่ก็ ถ่านใหญ่ใช่ไหมจุดนี้ก็เป็นจุดที่เขาขุดหลุมอะเพื่อมา ปั้นเป็นถ่านนู่นเห็นไหม แต่ดูดิไผ่ขึ้นเยอะกันนะนั่นคือดินที่เขาขูดนะเป็นปูนๆนะ ผมเจอเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินดู ต้องจุดยากันยุงไว้เลย ผมแขวนยากันยุงไว้แล้วนะเพราะว่า ยุงเยอะ โอ้ยตรงนี้ก็เหมือน ร่องรอยคนพักเลยนะเห็นไหม ฟืนกับจุดไฟนะ น่าจะใช่อ่ะดูดิ แสดงว่าคนก็มาบ่อยเหมือนกันนะแถวนี้ ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเสียงมันเริ่มห่างน้ำแล้วเว้ย ลองไปด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวเดินไกลอีก เฮ้ยน่าจะไปหาข้างริมน้ำก็ได้มั้งทุกคน น่าจะดีกว่า ยุงก็เยอะ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวว่าไงครับพี่ ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงนะ พี่อยู่ไหนอ่ะ ไหนวะ ใครครับพี่ ครับพี่ว่าไงครับ อ๋อนั่นไง อ่ะมีอะไรเปล่าพี่ อ่าครับครับ พี่เป็นใครเนี่ย
มาหาเห็ด
มาหาเห็ด อ๋อเป็นช่วงเห็ดขึ้นใช่ไหม อ๋อแต่งตัวพร้อมเลย
มากับเพื่อน
ครับ
มึงเห็นเพื่อนกูอีกคนหนึ่งไหม
อะไรนะพี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูอีกคนหนึ่ง
มีเพื่อนอีกคนนึง
อืม
พี่พูดนี่พี่หายใจออกไหมเนี่ย
แต่งตัวเหมือนกูเลยมึงเห็นหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เจอนะพี่
ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
อ๋อชุดนี้เลยเหรอ
เจอไหม
ไม่แล้วพี่ไม่ใส่รองเท้าเหรอ
พอ กูเดินป่าแบบนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่เหมือนกันหรอก
หายใจออกไหมเนี่ยพี่ พูดเหมือนคนแบบหายใจไม่สะดวกเลยอะ
กูมีอะไรจะบอกมึง
ครับ
มึงรู้จักไอ้เช่ไหม
ใช่ลุงชัยไหม
อ่า
ทำไมพี่รู้จักอยู่
รู้จักไหม
ทำไมอ่ะ
เออถามว่ารู้จักไหม
รู้จักครับพี่ มี
มาใคร
ผมเหรอ
เออ
มาคนเดียวพี่เข้าป่า
มากันเนี่ยเหรอ
ครับ
รู้จักไอ้เช่ไหม
รู้จักอยู่นะพี่ทำไมอ่ะ
โอ้ยใช่เลยมึงอยากหนึ่ง มึงอยากได้สมบัติเท่าไหร่ กูจะเอามาให้มึง
สมบัติ สมบัติอะไรอ่ะ
ถ้ามึงฆ่ามันได้ กูจะให้สมบัติมึงมากมาย
เฮ้ยลุงผมผมไม่เอาดิ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นผมไม่เอาเป็น
ถ้ามึงไม่เชื่อกู
เป็นลุงผม
เอ้า กูให้มึงไว้ก่อน นี่จะเป็นของจำนำ
เฮ้ยผมไม่เอาพี่ผมไม่รับผมไม่รับ
เอาไว้หลังนะครับอันนั้นนะเอาไว้หลัง
ผมไม่รับผม
เอาไว้หลัง ละพ่อเอาไว้หลัง
กระเป๋าผมอะนะ
ละพ่อละพ่อ
อันเนี้ยที่ผมถือเหรอ
เอาไว้หลังนะครับอย่ามาพี่นะเชียว
อ๋อโอเค
หน้าไปก็
แล้วแจะ นี่เหรอ แบบนี้ใช่ไหม
เออ เออ
อ๋อ
มึงทำไงก็ทำอะ ให้มือมึงว่างก็พอ
โอเควางละ
ข้างในกูหนัก
อ่า
อยากจะให้มึง อันนี้ เพื่อมึงมีกำลังใจอยากจะฆ่าใช่
มันคืออะไรลุงผมต้องเดินเข้าไปหยิบหรือว่ายังไง
กูนั่นแหละ
อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวผมนั่งดู
มึงอยู่นั่นแหละ
โอเคครับ
เข้ามา
ฮะ
เข้ามาด้วยกัน
จะดีไหมวะทุกคนนะ ไหน
เข้ามา
ครับครับ
อ่ะ
ทำไมลุงแต่งตัวอย่างเงี้ย
ปกติ มีเพื่อนกูคนหนึ่งมาเหมือนกูเลย
ไม่เหรอ
ไม่เจอไง
ไม่เจอเลยครับ
เอ้า มา
คืออะไรอ่ะ
เข้ามาเอา เข้ามา
ใช่
หยุด
ลุง ใจเย็นดิ
หยุด
แป๊บนึงนะลุง
หยุด
ลุงผมไม่เอาผมไม่เอา
เอ้ย หยุด
ผมไม่เอาลุงผมไม่เอา
เฮ้ย
ผมไม่เอาลุงผมไม่เอาผมไม่เอา
มึงไม่แม่งวางโทรศัพท์มึงนะ
ไม่เอาไม่เอา
หยุด คืออะไรเนี่ย กูทุบพังเหรอ
ของผมของผม
คืออะไร
ผมไม่เอาลุงผมไม่เอา
กูทุบแล้ว ไม่ เข้ามา เข้ามา ฮ่าไอ้เหี้ยไม่อยากจะพังมึงเข้ามา
ใจเย็นใจเย็นของผมของผม
เข้ามาเลย ไอ้ กูทุบตาย
ไปไหน
ใครละ
ทำไมอ่ะ
ไป เออ เออนั่นแหละ
ครับ
นิ่งๆเออนั่งลง
ครับ นั่งเหรอ
นั่ง
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เออ
ใจเย็นลุงใจเย็นใจเย็น
เข้ามาเข้ามามาหนึ่ง เข้ามา
ลุงใจเย็น
นั่งลง
นั่งเหรอ
มึงนั่งลงมึงนั่งลงนั่งลง
ครับ
สรุป มึงจะตกลงเงื่อนไขไหม
เงื่อนไขอะไรลุงที่ลุงขอเมื่อกี้เหรอ
ฮ่ากระเป๋ามึงเสร็จกู
ลุงของผมผมขอดิ เอ้ยผมตกลงก็ได้ลุง แต่ผมขอของผมคืนนะ
มึงจะขายกูไหม
เดี๋ยวผมเอามาให้ก็ได้
ขายใช่นะ
ครับครับเดี๋ยวผมพาพาตัวลุงเขามาก็ได้มั้ย ได้ไหม แต่ผมขอของผมคืนได้ไหมกระเป๋าที่ลุงถืออ่ะ
ความหมดนี่แหละ
โอ้ลุงแล้วผมจะเอาไงอ่ะผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมต้องกลับบ้านด้วย
กูจะได้ลงแม่น้ำในเมืองของกู
ผมขอของผมคืนดิ
มึงตกลงไหมสรุป
ตกลงพี่ตกลงครับลุงตกลงตกลง เดี๋ยวผมพาลุงเข้ามาหา ได้ไหม
วันนี้
วันนี้เลยเหรอ
มันจะเข้ามา ในป่าแห่งนี้
อ๋อ
กับเด็กคนหนึ่ง
แล้วลุงรู้ได้ไงอ่ะ
มึงจะถามมา
ครับ
ตอนที่ ของของมึงจะหายไปกับตา
โทษโทษโทษลุงโทษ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  ครับอ๋อวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผม อันนี้มันคือของลุงเหรอ
อ่ามึงถามมา
ผมขอกระเป๋าดิ
เฮ้ย นะ
ทำไมลุง
มึงตกลงไหมสรุป
ตกลงก็ได้ลุงเดี๋ยวผม
มึงตกลงกันไหม
บอกบอกลุงเขาก็ได้ให้มาที่นี่ก็ได้ไหม
กูให้มึงไปฮะ มึงจะได้สมบัติเท่าไหร่ กูจะหามาให้
เอ้ยตอนนี้ผมไม่เอาก็ได้ผม
หวังว่า ของที่กูเอามาให้คงจะล้ำกันกว่าของทั้งหมดที่มึงมีอ่า
ผมขอกระเป๋าผมคืนได้ไหมเดี๋ยวผมพาลุงผมมากับไอ้นั้นอ่ะ
กูไม่ได้ต้องการให้มึงพามา กูให้มึงไปประหารมัน
อ๋อเหรอ
เพราะว่า มนุษย์ทั่วไป คงจะทำร้ายได้ดีกว่าฮ่าฮ่า
ครับครับ
โอเค โอ้ไม่ในเมืองเดียวกันกับมัน
อ๋อเป็นคนคนแบบด้วยกันใช่ไหม
เออคนเมืองเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อคนเมืองเดียวกัน
กูทำอะไรมันไม่ค่อยได้ ด้วยเพราะว่า มันมีวิชาอาคมอย่างกว่าที่คิด
ครับ
ก็ถ้าเป็นเมือง คงจะดีกว่า อ๋ออ๋อ เอางี้ มึงตกลงหรือเปล่า
ครับ
ฮะ
ตกลงครับลุง
เข้ามา
เออผมขอกระเป๋าได้ไหม
เข้ามา นั่ง นั่งลง
ครับ
กูพูดเลยยิ้ม กูพูดเลยยิ้ม
โทษลุงโทษ
พูดเลยยิ้ม พูดเลยยิ้ม
อุ้ยลุงเจ็บแมวดิ
พูดเลยยิ้ม
โอ้ลุงผมโทษผมขอโทษ ผมขอกระเป๋าผมคืนได้ปะล่ะ
เออเอามา
ไอ้โทษลุงโทษโทษโทษ
มึงตลกเหรอ กูจริงจัง
ขอโทษครับ
จริงจัง
โอ้ยลุงเจ็บแมวดิ
พอใจไหม
ผมขอโทษลุงผมขอโทษเลย
เอาเพื่อนกูไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
กูถาม
ลุงผมขอโทษ
ฮะ มึงตลกเหรอ
ไม่ลุงไม่ไม่ไม่
ฮะฮะ ฮะ ฮะ หัวไงหัว
ลุงผมไม่เอานี่
เอาไหมสรุป มึงตกลงกันขายหรือเปล่า
ตกลงก็ได้ครับตกลงก็ได้ตกลงตกลงครับตกลง
ฮะ มึงตอบ
ตกลงครับ
มึงตอบ
ผมตกลงลุงผมตกลงตกลงผมตกลง ผมตกลงก็ได้
ฮะ
ลุงปล่อยผมไปเถอะเดี๋ยวผมพามาเลยเดี๋ยวผมเอามาให้ด้วย โทษลุงโทษโทษผมขอโทษ
นิ่งนิ่งฮะ
ครับ
นิ่งนิ่ง
เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมเอามาก็ได้ลุง
เข้าใจไหม
ไม่ลุงไม่ไม่ไม่
เอ้า มึงตกลงใช่ไหม
ตกลงครับ
โอเค ถ้าเกิดว่ามึงเบ็ดกู หวังว่า กูคงมาตามเอาชีวิตมึงแน่นอน มึงรู้ดีใช่ไหม
ครับ ครับครับครับ
ไป
ขอเป่าได้ไหม
ไปก่อนนุกโยนให้
โอเคผมตกลงนะลุงนะ
เออ
โอเคครับ
เอา
ขอ
มึงไปก่อนเดี๋ยวกูโยนให้
อ่าอ่าครับ ไปเลยลุง ขอกระเป๋าครับ
เก็บ เก็บไป
ลุงไม่เอากระเป๋าลุงเหรอ มันยังมีของมีค่าอีกนะลุงบอกมันหนักอ่ะ
ปล่อยมึงไป
โอเคครับ
กูอยู่เนี่ยแหละกูจะรอแฟนกู
โอเคลุงเดี๋ยวผมพามานะ โอ้ยทุกคนเลย ใจหายหมดเลยอ่ะ ผมคิดว่าคิดว่าผมจะไม่รอดแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร กลับแล้วเว้ย ไม่เอาดีกว่าเออแต่เขารู้ได้ไงวะว่าลุงชัยจะมาที่นี่อ่ะ อันนี้ก็ เสียงเสียง แปลกนะเนี่ย รีบกลับเลยรีบกลับเลย ผมคิดว่าแบบเขาแบบแค่พูดเล่นไงทุกคนนะ ผมยิ้มนิดหน่อยไม่ได้เลย ผมยิ้มเขาเห็นหน้าผมแล้วเขาโมโหเลยอะ ทีหลังนี่จะจะดูก่อนเลยนะผมคิดว่าเขาแค่แบบว่า ไม่อะไรขนาดนั้นไงผมยิ้มปุ๊บเขาก็โอ้โห โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว ไปเจอกันด้านนอกดีกว่าเดี๋ยว รีบออกไปจากที่นี่ก่อนเพราะว่าอันตรายมากๆเลยอะ ไม่ โอเคทุกคนไปข้างนอกก่อนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ออกมาจากป่าแล้วนะก็คือทุกคน ผมอะจะ ไม่ พาลุงชัยไปเพราะน่าจะปลอดภัยแล้วแหละแต่เขาบอกว่านะถ้าไม่พาไปใช่ไหมเขาก็จะ มาเล่นงานที่หลังผมก็จะพยายามไม่ไปป่าโซนนั้นนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเจอผมที่อื่นหรือเปล่าแต่ผมจะไม่ไปแถวนั้นละ จะย้ายที่ดีกว่าเพราะว่ามันอันตรายจริงทุกคน นี่ผมก็ออกมาใช่ไหมว่าจะปิดคลิปนั่นแหละทุกคนโอเคครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผม โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ